แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วก็เปิดไฟกันโอเคไหมคะว้าย สวัสดีค่ะฟางจากเพจเด็กซ่านะคะเดี๋ยววันนี้ฟางกับวีซ่านะคะจะพาแม่ๆนะคะมาทำเมนูแซลมอนต้มซีอิ๊วกันค่ะซึ่งเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะสามารถทานได้กันทั้งบ้านเลยค่ะในยุคโควิดแบบนี้นะคะการทำอาหารทานเองที่บ้านเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าอันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปเตรียมวัตถุดิบอาหารกันก่อนดีไหมคะไปกันเลย ส่วนผสมของเรานะคะปลาแซลมอนแครอทหอมหัวใหญ่ต้นหอมซอยขิงผงปรุงรสหม่ำๆซอสปรุงรสซอสเทริยากิอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่าเนาะวีซ่าเนาะเดี๋ยวคุณแม่จะให้วีซ่าเทน้ำใส่ใส่หม้อก่อนนะคะ โอเค เสร็จแล้วต่อไปนะเดี๋ยวเราจะใส่ซอสตัวนี้ลงไปในนี้นะวีซ่าซึ่งถ้าใครตามบ้านเราเป็นประจำเนี่ยจะรู้เลยว่าบ้านเราใช้ซอสตัวนี้เป็นประจำเลยตัวนี้นะคะคือเราอ่ะใช้แทนซอสของผู้ใหญ่เลยเนาะถ้าจะถามว่าซอสเด็กเนี่ยอร่อยไหมมันจะจืดหรือเปล่าอยากจะบอกว่าตัวนี้อร่อยมากเลยค่ะบ้านเราใช้เป็นประจำนะคะที่สำคัญคือตัวนี้โซเดียมต่ำมากแล้วก็ไม่มีโพแทสเซียมเลยซึ่งซอสทั่วไปเนี่ยเวลาที่เขาลดโซเดียมลงเนี่ยเขาจะมีโพแทสเซียมอยู่นะคะซึ่งจะทำให้ไตของเด็กๆทำงานหนักถ้ามีทั้งโซเดียมแล้วก็มีทั้งโพแทสเซียมนะคะแต่ว่าตัวนี้คือไม่มีโพแทสเซียมเลยปลอดภัยต่อเด็กๆแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะเทลงไปเลย อ่ะยกขึ้นโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ผงปรุงรสตัวนี้นะคะเป็นผงปรุงรสสำหรับเด็กนะคะทำให้อาหารของเราเนี่ยกลมกล่อมขึ้นหอมขึ้นวิซ่าลองดมหอมไหม ตัวนี้เนี่ยหม่ำๆนะคะเขาทำมาเป็นผงปรุงรสเด็กเจ้าแรกเลยนะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปเลยค่ะอ่ะตักหนึ่งช้อนใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวโอเคอ่ะวิซ่าคนๆเลยส่วนผสมต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เป็นซอสเทอริยากินะคะว้ายซอสเทอริยากินะคะตัวนี้เป็นตัวที่ออกมาใหม่เลยนะคะอันนี้อยากจะแนะนำมากๆเพราะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติคือเหมือนของผู้ใหญ่เราเลยวีซ่าตัวนี้จริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเอามาทำแบบว่าใส่เป็นเมนูอาหารแบบนี้นะคะสามารถที่จะแบบว่าราดหรือว่าจิ้มเลยนะคะซึ่งปกติเนี่ยวีซ่าเขาจะชอบให้เหยาะเหยาะเหยาะใส่ข้าวคลุกข้าวให้เขากินนะคะแล้วก็จะกินเยอะมากเลยค่ะแล้วที่สำคัญซอสเทอริยากิตัวนี้นะคะไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ
แต่ตรงนี้นะ
แต่ว่าหวานอร่อยกลมกล่อมเหมือนของผู้ใหญ่เลยค่ะอันนี้แนะนำเลยเดี๋ยวไปลองดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ผักกันลงไปนะคะวันนี้เรามีผักนี่เลยแครอทเดี๋ยววิซ่าเทแครอทลงไปให้คุณแม่นะคะเทลงไปเลยโอเคแล้วต่อไปก็เป็นเหลือหอมหัวใหญ่ไหนอันไหนหอมหัวใหญ่คะนี่รู้ด้วย <laughs> โอเคค่ะเสร็จแล้วต่อไปเราใส่ขิง ระวังระวังโดนโอ้เยี่ยม ปลาแซลมอนลงไป ทีนี้เราก็จะปิดฝาเดี๋ยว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 เอาเอาอีกอันนึง โอเคอ่าโอเคคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วก็เปิดไฟกันโอเคไหมคะว้ายอ้าวต้นหอมคุณแม่หมดแล้วมีคนขโมยต้นหอมคุณแม่กินหมดเลยแล้วเราจะเหลืออะไรไว้โรยแซลมอนคะเนี่ยว้าวอ้าวร้อน เป่าเลยเหรอ เห็นเดือดไหมคะ ร้อน เดี๋ยวเรารอปลาแซลมอนต้มเสร็จก่อนเนาะว้าว โอเค
อีกตัวนึงก็ร้อน
อีกตัวหนึ่งก็ร้อนเอาตัวหนึ่งขึ้นด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะร้อนกินขิงไหมคะ
กินขิง
อันนี้ขิงขิงอ่ะใส่ให้มันหอม
จัดการวีซ่าดีไหม
หนูนะ
เดี๋ยวนะแม่เป่าให้ ลองกิน
หอมมากมากมาเลยนะหอมหอมหอม
ตอนนี้นะคะปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายหน้าตาน่าทานไหมคะ แม่แม่สามารถที่จะเอาไปทำตามไปทำให้เด็กๆที่บ้านทานกันนะคะรับรองว่าอร่อยมากๆนะคะน้ำซุปอร่อยมากวีซ่าเขา confirm แล้วค่ะสำหรับบ้านไหนนะคะที่อยากใช้ซอสปรุงรสผงปรุงรสแบบบ้านเรานะคะสามารถไปหาสั่งซื้อได้ที่เพจมัมมัมไทยแลนด์ตรงนี้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสองคนนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย อร่อยไหมคะ อ๋อม ยกนิ้วแล้วเยี่ยมเยี่ยม